สวัสดีครับพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทย ยอดไผ่ หล้าอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมคณะรัฐมนตรีแพทองธารหนึ่ง เป็นที่ทราบกันดีว่านะครับนายสมศักดิ์เทพสุทินก็ได้กลับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตามเดิมนะ ส่วน นายเด็ดอิดขาวทองนะครับก็ได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับทีนี้มาดูประวัติของนายกชาย นายเด็ดอิดขาวทองสสจังหวัดสงขลาผู้คร่ำวอดทางการเมืองตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทย สู่เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะครับและเป็นสสสงขลาถึงสองสมัย ภายหลังเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งรัฐมนตรีในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ และนายสมศักดิ์เทพสุทินดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขตามเดิมนะ แล้วก็นายเด็ดอิดขาวทองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายเด็ดอิดขาวทองนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันคือนายกชายสสสงขลาและเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะเป็นไปตามโผของครม.แพทองธาร หลังจากที่กรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ลงมติร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยนะครับ นายกชายเป็นที่รู้จักในพื้นที่จังหวัดสงขลาเป็นอย่างดีเกิดที่อำเภอรัตภูมิ และก้าวสู่แวดวงทางการเมืองท้องถิ่นด้วยการสมัครเป็นสมาชิกสภาจังหวัดสงขลานะครับเขตอำเภอรัตภูมิ ก่อนเข้าสู่ตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ก่อนจะเข้าสู่พรรคประชาธิปัตย์นายเด็ดอิดเคยลงเลือกตั้งสสสงขลาเขตห้าในนามของพรรคไทยรักไทย เมื่อปี สองห้าสี่แปด แต่ก็พ่ายให้กับพรรคประชาธิปัตย์ จนเส้นทางการเมืองนำพาให้นายเดชอิศขาวทองย้ายมาอยู่พรรคประชาธิปัตย์นะครับตั้งแต่ปี สองห้าห้าศูนย์ และได้รับแต่งตั้ง เป็นรับเลือกตั้งเป็นสสนะครับครั้งแรกก็คือปี สองห้าหกสอง ตำแหน่งสำคัญในพรรคประชาธิปัตย์เริ่มตั้งแต่ปี สองห้าหกสี่ นายเดชอิศก็เป็นรองหัวหน้าพรรคแทนนาย นิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับก่อนจะได้รับการเลือกตั้งเป็นสสสงขลาในปี สองห้าหกหก นะครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงนะของกระทรวงสาธารณสุขซึ่ง อย่างน้อย ตัวเบอร์หนึ่งนะครับก็คือท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินยังเป็นรัฐมนตรีอยู่ ความหวังของอสมการมีพรบอสมนะครับก็ยังขับเคลื่อนต่อไป พี่น้องอสมก็อุ่นใจตรงนี้ได้ในส่วนของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขแม้ว่าจะเปลี่ยนจาก มาอยู่ในภาคของประชาธิปัตย์นะครับแต่ว่าเมื่อร่วมรัฐบาลกันแล้วเนี่ยก็หวังว่าจะขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขรวมถึง เรื่องความก้าวหน้าค่าตอบแทนของอสมสวัสดิการการกู้ยืมเงินต่างๆที่เป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ รัฐมนตรีคนเดิมกลับมา ในครม.ชุดใหม่ก็ท่านจะสานต่อโครงการเหล่านี้ให้เกิดเป็นรูปธรรมต่อไปนะครับนี่เป็นข่าวสารที่มาแจ้งให้พี่น้องอสมได้รับทราบโดยทั่วกัน ขอบคุณนะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ